สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยๆนะคะ ก็วันนี้ก็เนาะเตรียมอาหารนะคะ เตรียมอาหารเพื่อที่จะไปทำงานพรุ่งนี้กะเช้าเนาะ เดี๋ยวยายจะ มาดูเบื้องหลังว่ายายทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเลิกงานมาพรุ่งนี้เนาะ ก็ทำกับข้าวนะคะ ก็หุงข้าวเผื่อไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วไม่พอไหมคะ ไม่พอค่ะยายก็ทำข้าวต้มไว้แล้วนะคะข้าวต้มก็จะต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูทอดนะคะ นี่ค่ะ หมูทอดหมูทอด เพราะว่า ยายเข้ากะเช้าใช่ไหมคะกะเช้าเนี่ยหน้าหนาวอ่ะ มันต้องเป็นอาหารที่แห้งๆหมูทอดสามชั้นก็คือยายก็จะซับน้ำมัน เสร็จแล้วก็พกใส่ปิ่นโตไปนะคะ เพื่อที่จะได้กินแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง นะคะ แช่ข้าวเหนียวไว้ในแต่ละมื้อก็แค่นี้เนาะเพราะว่า พรุ่งนี้ตื่นตีสามนะคะ ตีสามก็ลุกขึ้นมานึ่งข้าวเหนียว ใช้ไอ้ที่ กระชอนคั้นกะทินึ่งนะคะ แล้วก็ฝาปิด มันก็ง่ายๆสำหรับยายไทยๆเนาะเพราะฉะนั้น วันไหนที่หยุดเต็มที่เราก็ได้นอนนะคะ แต่หลังจากนั้นก็มาทำกับข้าวเพื่อที่จะไว้เป็นอาทิตย์หน้าเนาะเพื่อจะได้กินวันต่อไป เพราะว่าไปทำงานกลับมาก็ต้องมีของได้กินเลย เพราะว่า มันหิวนะคะยายก็จะไม่มานั่งทำกับข้าวเนาะเขานอนจะได้พักผ่อนเนาะพอเสร็จแล้วก็มีหมูพรุ่งนี้จะมีหมูทอดกับข้าวเหนียวนะคะ หมูสามชั้นกินง่ายๆ หรือไม่ก็ไข่ต้มสองใบ มีแอปเปิลลูกหนึ่งนะคะ นี่ก็คือชีวิตประจำวันเจ็ดวันที่ต้องไปทำงานพรุ่งนี้มุ่งตรงสู่สนามบินนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็เบื้องหลังที่ อิลุตุโมะอยู่นี่ราคาคนเดียวพุ่งมา <laughs> เสร็จแล้วก็ทำนู่นทำนี่ก็คือมันร้านมันปิดนะคะยายก็ต้องเอาของในตู้เย็นมากิน เพราะว่า ร้านมันไปไม่ทันเนาะพอไม่ทันปุ๊บยายก็ไม่มีอะไรที่จะกินมากมายไปกว่า เราก็ค้นหาเมนูง่าย ๆนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวนี้ก็จะกินเลยนะคะกำลังจะสุกสุกสุกแล้วล่ะกำลังจะสุกแล้วก็หมูทอดก็เอาไว้พรุ่งนี้นะคะ หมูทอดข้าวต้มข้าวต้มนี่ก็จะมีผักกาดกิมจีง่าย ๆนะคะเอาไว้กินเวลาเลิกงานมาเนาะ ก็เตรียมพร้อมนะคะยายจะเตรียมพร้อม เพราะฉะนั้นมาถึงบ้านก็คือมีของกินนะคะ ส่วนไปซื้อกับข้าวพรุ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณตา เพราะว่าคุณตาจะต้อง คุณตาเขาหยุดเขาไปเอารถไปซื้อมันง่ายนะคะ ส่วนยายอ่ะไม่ได้ไปเพราะยายจะต้องไปทำงานเนาะผัดกันยายอยู่บ้าน คุณตาไปทำงานนะคะพอพอคุณตาหยุดยายก็ไปทำงาน เพราะฉะนั้นสองคนตายายนะคะ จะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะคะ โอ้ยขอบอก <laughs> เพราะว่า เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เวลา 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 คือตารางงานเนี่ยมันจะไม่ตรงกันเนาะ เพราะว่าเวลายายทำงานคุณตาจะหยุดนะคะ พอหลังจากที่คุณตาหยุดยายจะไปทำงาน เพราะฉะนั้นชีวิตไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ จะอยู่ด้วยกันก็คือช่วง holiday เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ตรงกันนะคะ เพราะว่า มารบกวนประสาท โอ้ยผัดกับข้าวนะคะ นี่ยายก็เอาเบื้องหลังมาให้ดูนะคะ ช่วงหลังจากที่หยุดพักผ่อน หลังจากนั้นก็มาทำกับข้าวมาทำนู่นทำนี่ แล้วเดี๋ยวก็จะได้เตรียมตัวนอน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะต้องไปทำงานแล้วเนาะ ปิดไฟค่ะ รอข้าวสุก นะคะ รอข้าวสุก นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของยายไทยๆ เบื้องหลังในการเตรียมอาหารสำหรับพรุ่งนี้นะคะ ปิ่นโตก็พร้อม แก้วกาแฟก็พร้อมที่จะออกเดินทางพรุ่งนี้นะคะ เจ็ดวันยายจะทำงานถึงปีหน้าเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ไปลุ้นกัน นะคะ ยายจะทำงานถึงวันที่สองมกราเลย แล้วก็ไปหยุดอีกสามวันนะคะ เพราะว่ายายจะต้อง เตรียมตัวหาเงินซื้อตั๋วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องสู้เนาะ โอเคนะคะ นี่คือเบื้องหลังของยายไทยๆที่แสนจะสนุกสนานนะคะ เอามาฝากพี่น้อง อย่าลืมนะคะ enjoy กับ my video Thank you for watching my video clip นะคะ Enjoy for my video clip. See you again next time. เบื้องหลังการทำกับข้าวที่จะเตรียมไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะ โอเคนะคะ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ